ไปปลูกไปดิันคือแคมป์ใช่เหรอเวนอ้าวขาเรียกว่าเดี๋ยววันนี้เรามาซีน่าออนเดอะบีนะครับมาได้ครับสมมติการแล้วมีเพื่อนผมฟิชเชอร์ลิงจานเพื่อนนะครับได้ครับผมร้านนี้ด้วยอันนี้ผมใจด้วยเติมครับผมก็เล่นคิดไม่ออกเล่นเพลงอะไรก็ชูวับแล้วกันครับผมจากไปครับวันนี้มานอกที่แม่อันเดนสตูเนล จานนวคนนึงนิวเข้ามาบครับผมนิวเข้ามาบอนิวครับนิวเข้ามบอกจัดไปครับร้องไม่ได้ก็เต้นไปแล้วกันอ่าเต้นไม่ได้ครับนชายอาร์ติสผมนี้ผมผมนีอครับผมเป็นแานเซเราอะไรอย่างเงี้ยไ้ัก็รัองครับกูเมาชื่อวงชับชายอาร์ติสฉับชายอาร์ติสเนะเอาเรามาเริ่มเลยเพลงอะไรชาวเว็บชวะว่า่อ Oh wait Two two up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  อยู่ใกล้ฉันยังไงรีไ้เธอเป็นเดียวที่อยู่ทกงกุฎไทเธอเป็นตัวใจนที่รักรักรอ้เาสด้นจะันเป็นความจริงเธอคือยอยืนที่ เธอไม่ได้มีสติเท่ที่แค่ถืออยใจฉันถือถึงใจฉันจะรักรักลโ้เราดุเดินหนากับคามฝันเป็นความจริงเธอเอาเมล์สิกมา เดือปีกันที <Yeah. S 1> ่หาดวอนนะครับ